นี่ พี่แอนทำอะไรเหรอคะ
<laughs> พอดีว่าน้องชายพี่จะเข้ามาทำงานในเมือง พี่ก็เลยกะว่าจะยกห้องของแป้งให้น้องชายพี่นะ
แต่นั่นมันห้องนอนแป้งนะคะ ถ้าน้องชายพี่นอนห้องนั้นแล้วเนี่ยแป้งจะไปนอนที่ไหน
โอ้โหแป้ง แป้งก็อายุเยอะขนาดนี้แล้ว แป้งควรจะแต่งงานได้แล้วนะ หรือไม่ก็นอนโซฟาตรงนู้นก็ได้
อันดับแรกเลยนะคะ แป้งยังไม่ได้แต่งงาน อีกอย่างเนี่ย ถ้าแป้งแต่งงานแล้วเนี่ย พี่แอนมีสิทธิ์อะไรมาให้ฉันนอนโซฟา
แป้ง แป้งเคยได้ยินไหมที่เขาบอกว่า ผู้หญิงถ้าแต่งงานไปแล้วเนี่ย ก็ต้องไปอยู่บ้านสามี แบบนี้ แป้งเข้าใจหรือเปล่า
ก็ถูกนะ แต่ก็แปลกนะคะ ทั้งๆที่พี่แอนเนี่ยแต่งงานออกไปอยู่กับสามีตั้งนานแล้ว แต่ก็ยังต้องกลับมาดูแลครอบครัวตัวเอง แบบนี้เนี่ย พี่แอนไม่คิดว่ามันแปลกหรอคะ
นี่แป้ง
เอะอะเสียงดังโวยวายอะไรกัน เสียงดังมาถึงข้างบนเลยสองคนเนี้ย
พี่แชมป์คะ พี่แอนบอกว่าจะยกบ้านหลังเนี้ยให้น้องชายตัวเอง พี่คิดว่ามันถูกต้องแล้วเหรอ
เออพี่แชมป์ พี่ก็รู้นี่คะว่าแอนน่ะมีน้องชายคนเดียว ถ้าเกิดว่าแอนไม่ดูแลแล้วใครจะดูแลเขาล่ะคะ อีกอย่างถ้าให้น้องชายแอนไปอยู่ข้างนอก แอนก็คงไม่สบายใจอะค่ะ
พี่รู้ว่าแอนมีน้องชายคนเดียว แต่ถ้าแอนเอาน้องชายเข้ามาอยู่ในบ้าน ไอ้แป้งมันจะไปอยู่ที่ไหนอะ
แป้งเองก็อายุมากแล้วนะคะ ให้แป้งออกไปเช่าบ้านอยู่ข้างนอกก็ได้นี่คะ
จะให้ฉันออกไปเช่าบ้านงั้นเหรอ แล้วทำไมพี่แอนไม่ออกไปเช่าเองล่ะคะ
นี่แป้ง แกก็พูดกับพี่แอนดีๆหน่อยได้ไหม ยังไงเขาก็เป็นพี่สะใภ้แกนะ อีกอย่างที่พี่แอนพูดมันก็มีเหตุผลนะ ยังไงวันหนึ่งแกก็ต้องแต่งงานออกไปอยู่นอกบ้านอยู่ดี ถ้าออกไปตอนนี้มันก็ดีเหมือนกันนะ
ใช่ อายุเยอะขนาดนี้แล้วไม่ยอมแต่งงานสักที
เอางี้แล้วกัน นี่เงินหนึ่งแสน ฉันเอาให้แก ออกไปข้างนอกไปหาที่อยู่ใหม่ซะ จะได้จบจบปัญหาสักที
พี่แชมป์ ตั้งแต่ที่พี่มีเมียเนี่ย พี่ก็ลืมน้องสาวคนนี้ไปเลยนะ พี่แอน แป้งจะให้โอกาสพี่อีกครั้ง เอาของของแป้งเนี่ยไปเก็บไว้ที่เดิม ไม่งั้นแล้วก็
ไม่งั้นอะไร นี่ฉันเป็นพี่สะใภ้แกนะ แกกล้าขู่ฉันเหรอ
โอ้ยหยุดสักทีสองคนน่ะทั้งสองคนน่ะ แกก็ฟังพี่สะใภ้แกบ้าง ย้ายไปอยู่ข้างนอกซะ จะได้ไม่ต้องมาทะเลาะกันสักที แล้วก็เอาเงินนี่ไปด้วย ออกไปซะไป
ได้ ก่อนอื่นพวกพี่สองคนยังจำกันได้ไหมว่าชื่อบ้านหลังเนี้ยเป็นของใคร ก่อนที่แม่จะเสียไป แม่ได้ยกบ้านหลังเนี้ยให้แป้ง ส่วนบ้านของพี่สองคนก็ขายทิ้งมันไปตั้งนานแล้ว เห็นว่าพวกพี่สองคนไม่มีที่อยู่ก็เลยมาอยู่ด้วยกัน แต่ไม่อยากจะคิดเลยนะ ว่าพวกพี่สองคนจะมีนิสัยแย่แบบเนี้ย
นี่มันหมายความว่าไงคะ
ก็หมายความว่า บ้านหลังนี้ เป็นของฉัน ตอนนี้พวกพี่สองคนก็เก็บข้าวของแล้วออกไปจากบ้านหลังนี้ได้แล้ว
นี่ กล้าดียังไงมาไล่พวกพี่แบบนี้เนี่ย
ด้วยความเคารพนะคะพี่แอนพี่แชมป์ ถ้ายังไม่ออกไปตอนนี้เนี่ย แป้งจะเรียกรปภให้มาลากตัวพวกพี่สองคนออกไป
รีบออกไปเถอะคุณ เดี๋ยวมันก็เอารปภมาลากเราไปหรอก